มารื้อตะกร้าหมากคุณยายนะคะทุกคน
อามาปลา
ดูกันว่ามี ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ยายกินอะไร มาก <laughs> อันนี้คือ เชอร์สเดย
มอดซีถา
สมองตะซีด แล้วแปลว่าอะไรอะตะซีดอะ
อันนี้คือ
ซีมาลู หมอกตะซีด
อันนี้คือยืดนะ ไม่รู้เอาไว้ทำไมนี่
อืม อืม
อันนี้ล่ะ
พี่อะ
นี่กลเจนต้องมีทับทิม
ปะแอน
ปุยเจนนะคะ
ปะแอนลง
อันนี้ปุยเจนเดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไรอีก มีสมบัติไหม
เป็น เป็นบางห้อย
อันนี้ภาษาไทยไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร แต่ภาษาเขมรเขาเรียกปนาก
เดี๋ยวปนา
ปนากเนาะ <laughs> โอ้ อันนี้กระปุกยา ยายมีอะไรแกะให้ดูหน่อยได้ไหม ถ้าเป็นสมัยแต่ก่อนนะ จะมีชั้นเนี่ย เงินก็จะซ่อนอยู่ข้างล่างนี่แหละ มีไหม เดี๋ยวดูก่อน นี่มีทองคำด้วย
เจ้าผักทงทำไม
นี่ทุกคน แหวนทอง เรียกว่าอะไรเนี่ย ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม หลานชายก็จบเรียนกันหมดแล้ว
อืมไอ้อ่าเจมส์
หืม
ไปไหนเจมส์
เจม
อืม
ในกระปุกนี้มีอะไรคะ รีวิวหน่อยค่ะ กระปุก
จะมาลง
<laughs> ไม่ใช่พาราเซตามอลนะ
อืม
อันนี้คือพลู อันนี้ล่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ากระบอก
กะมอร์ ปูนแดงไว้กินกับ หมากนะทุกคน อันนี้ล่ะ โอ้ โบราณมากเลย
อืม
มันคืออะไรจ๊ะ
อืม ประ
อืม ตุกเธอโอ้ย
มือ
จองปุงเปลียเจ้า
อืมอืม
<laughs>
เจี๊ยบบ่
นี่
เลยเนาะ
<laughs> ประ <laughs>
พันทอง
จะไม่เจอตังค์สักบาทเลยคุณยาย ตังค์อยู่ไหน ไหน เออ นี่นี่ตังค์อยู่นี่ทุกคน <laughs> กี่บาทเช็คด้วยค่ะ
อืม
เอ้า <laughs> คิดว่าเป็นเงินกระดาษเปล่า
เอาไปแลกซื้อ
ไว้หลอกโจร
เอาไปแลกซื้ออะไรได้
ตลกว่ะ นี่มีมะม่วง นี้ ไม่มีอะไรเนาะ เพราะว่า หมดแล้ว เพราะว่า โดนจิกไปหมดแล้ว อันนี้ไม่ใช่เฮปของคุณยายนะคะ พอดียายลืมไว้ที่ชุมพวงโคราชก็เลยยืมเฮปของเพื่อนบ้านมาใช้ก่อน
เห็บปะ
<laughs> ยามฉุกเฉิน
เห็บประหลาด
เฮปประหลาบ ก็เลยไม่ค่อยมีสมบัติเท่าไหร่นะคะ <laughs>